بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ส่วนหนึ่งจากครอบครัวนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามคือชาวอาหรับ และก็บันิอิสราเอลเรื่องนี้เราจำเป็นต้องรู้จักตัวท่านนบีอิบรอฮีมแล้วก็ครอบครัวของท่าน เนื่องจากนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสนิทยิ่ง นะฮะแล้วนอกจากนั้นเรายังถูกสั่งใช้ให้ศอลาวาตก่อนจะให้สลามในละหมาดทุกครั้งต้องศอลาวาตเรียกว่าศอลาวาตอิบรอฮีมียะห์ให้ศอลาวาตกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามและวงวานของท่านอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีม แล้วก็อิลาอาคิริอัสศอลาวาต นั่นก็คือโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้พรกับท่านนบีมุฮัมมัดและวงวานของนบีมุฮัมมัด เช่นที่พระองค์เนี่ยได้ให้พรกับนบีอิบรอฮีมและวงวานของนบีอิบรอฮีมใช่ไหมฮะแล้วก็ให้อัลลอฮ์ให้ความจำเริญเช่นเดียวกันงั้นเราจำเป็นต้อง รู้แล้วก็รักในวงวานนบีอิบรอฮีมวงวานนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยผมจะให้เห็นภาพชัดเลยนะครับที่อุลามะเขาได้บอกเอาไว้ก็คือ ที่ชัดเจนเลยนะคือบรรดานบีหลังจากท่าน อุลามะบางท่านบอกว่าไม่มีนบีท่านใด ที่มาหลังจากนบีอิบรอฮีมนอกจากจะต้องเป็นลูกหลานของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ท่านจึงได้ฉายานามว่าอบุลอัมบียะบิดาแห่งบรรดานบีทั้งหลายซึ่งลูกชายของท่านสองคนที่เป็นที่รู้จักกันและเป็นต้นตระกูลคนหนึ่งเนี่ยก็คือลูกชายคนแรกมาจากภรรยาคนที่สองคือท่านหญิงฮายัตนะอัลลอฮ์ให้เธอได้มีลูกก่อน กับนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามตอนนั้นท่านอายุเลย80 ปีไปแล้วลูกชายคนแรกคืออิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม นะและเป็นต้นตระกูลของอาหรับ ลูกชายคนที่สองมาจากภรรยาคนแรกคือท่านหญิงซารอห์นั่นก็คือนบีอิสฮากอะลัยฮิสสลามมาทีหลังแต่อัลลอฮ์แถมให้ก็คือหลานของท่านก็คือนบียากูบและนบียากูบนี้เป็นต้นตระกูลของบันิอิสราเอลทั้งหมดเพราะชื่อของท่านก็คืออิสราเอลและท่านยังมีลูกชายคนหนึ่งที่เป็นที่รู้จักดีในหมู่พวกเราก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนบียากูบ แล้วก็มีลูกหลานที่เป็นบันิอิสราเอลเนี่ยอย่างมากมายซึ่งในช่วงแรก ของหลังจากชีวิตนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮ์ได้ประทานลูกหลานให้กับนบีอิบรอฮีมผ่านสายตระกูลของนบียากูบนบีอิสฮากและนบียากูบนะจำนวนเยอะแยะมากมายแต่เนื่องจากบันิอิสราเอลเองเนี่ยพวกเขานะฮะบางทีก็ได้ให้การช่วยเหลือนบีของพวกเขาแต่หลายครั้งหลายหนเนี่ยพวกเขาก็กลั่นแกล้งนบีของตัวเองแล้วก็ทรยศกับนบีของตัวเองแล้วก็บางทีเข่นฆ่านบีของตัวเองโดยเฉพาะนบีหลังๆนะเช่นนบี ซักริยาเนี่ยถูกฆ่าจากบันิอิสราเอลเองแล้วก็นบียะฮยา ลูกชายของนบีซักริยาก็ถูกฆ่าจากบันิอิสราเอลแล้วก็ นบี อีซาอะลัยฮิสสลามก็ซึ่งเป็นญาติกันนะครับก็เกือบที่จะถูกสังหารพระเยซูเนี่ยเกือบจะถูกสังหารจากบันิอิสราเอลเช่นเดียวกันอัลลอฮ์ให้นบีอีซาเนี่ยเป็นคนสุดท้าย ของฝั่งบันิอิสราเอลซึ่งเป็นตระกูลของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามแต่หลังจากนั้นเนื่องจากบันิอิสราเอลเนี่ยดูแลบรรดานบีและรอซูลไม่ได้อัลลอฮ์ก็เปลี่ยนฝั่ง มาให้เป็นลูกชายหรือจากสายตระกูลของนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามเป็นรอซูลคนเดียวนั่นก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากดุอาของนบีอิบราฮิมเคยขอดุอาที่มักกะฮ์ กับนบีอิสมาอีลเนี่ยสองท่านนะวะบะอัซฟีฮิมรอซูลันมินฮุมโอ้เราได้โปรดแต่งตั้งให้มีรอซูลคนหนึ่งในหมู่พวกเขาในหมู่ชาวอาหรับเองที่จะทำหน้าที่ในการอ่านคัมภีร์นะฮะอ่านอัลกุรอานโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเขาฟังขัดเกลาพวกเขาแล้วก็สอนคัมภีร์แล้วก็สอนฮิกมะห์ให้แก่พวกเขาปรากฏว่าอัลลอฮฺได้ให้นบีคนสุดท้ายแม้จะมาทีหลัง จากตระกูลของบันิอิสราเอลนะแต่ให้มีความประเสริฐที่สุดและปรากฏว่านี่ก็คือตระกูลของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามแต่ทีนี้มีนบีอีซาอะลัยฮิสสลามอีกคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นตระกูลคนสุดท้ายในของบันิอิสราเอลนะแต่ท่านไม่มีพ่อเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้จะเห็นมุอญิซาต แต่ชาวยิวเกือบที่จะฆ่านบีอีซาคือพระเยซูอะลัยฮิสสลามแต่อัลลอฮฺได้ยกท่านขึ้นไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะส่งมาในช่วง ยามสุดท้ายของโลกนี้เป็นหนึ่งในสัญญาณใหญ่ของวันสิ้นโลกการลงมาของนบีอีซาอะลัยฮิสสลามและจะมาปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมฮะและนี่ก็คือสายตระกูลของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจศึกษาเรียนรู้ว่านี่คือสายตระกูลที่จริงๆแล้วเนี่ยเรามุสลิมเนี่ยถูกสอนให้ศอลาวาตนะ กับสายตระกูลของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามทั้งหมดเลย ยกเว้น การพรจากเราที่เราให้กับครอบครัวของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเนี่ยรวมถึงนบีครอบครัวนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันจะไม่ถึงบรรดาคนที่อาธรรมเพราะนบีอิบราฮิมวันที่อัลลอฮ์อินนีจาอิลุกะลินนาสอิมามาแต่งตั้งให้ท่านเนี่ยเป็นผู้นำแห่งบรรดามนุษยชาติทั้งหลายนบีอิบราฮิมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทันทีว่า กอลวะมินซุริยะติโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ลูกหลานของฉันด้วยเถิดได้รับความโปรดปรานนี้อัลลอฮ์บอกว่าลายานาลุอาดิซอลิมีสัญญาของข้าความโปรดปรานที่ข้าจะให้เป็นความเป็นผู้นำเนี่ยจะไม่ไปถึงบรรดาคนที่อธรรมทั้งหลายอุลามะจึงบอกว่าคนที่อธรรมในหมู่ลูกหลานแม้จะเป็นลูกหลานของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็ตาม จะไม่ได้รับ ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่ถือว่าเป็นครอบครัวของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามแม้ว่าจะอยู่ในสายตระกูลของท่านก็ตามและนี่คือบุคคลที่เราจำเป็นต้องให้เกียรติเราจำเป็นต้องรักยกเว้นบรรดาคนที่อาธรรมคนที่อาธรรมเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้แต่นบีอิบราฮิมนะไม่ตอบรับดุอาของพวกเขาแต่สำหรับบรรดาคนดีทั้งหลายที่เป็นลูกหลานของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามหนึ่งในนั้นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงอาหรับกับบันิอิสราเอลหรือชาวยิวจริงๆนี่เป็นอะไรเป็นลูกพี่ลูกน้องกันถ้าเราดูจากสายตระกูลนี้นะแต่ว่าในหมู่บรรดาคนเหล่านี้อัลลอฮ์ให้เนี่ยพวกเขาเป็นผู้นำนะแต่ว่าใครก็ตามที่เป็นคนที่อาธรรมคนเหล่านั้นจะไม่ได้สิทธิ์ ได้รับดุอาจากผู้ศรัทธา แล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับ ใครชอบเนื้อหาแบบนี้พี่น้องช่วยแชร์ออกไปนะครับ แล้วก็ช่วยพิมพ์มาว่าอยากฟังเพิ่ม อยากฟังเพิ่มได้เลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์